สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง อ่าตอนเย็นนี่หมู่หมู่เอ่อพ่อแม่พี่น้องยังยังกินเจ้า วันนี้ตอนแลงเจ้าจะแกงเฮ็ดเจ้า แกงเฮ็ดดินนะเจ้า แต่เป็นเป็นว่าห้องว่าเอ่อเฮ็ดเครื่องนะเจ้าเฮ็ดเครื่อง มันจะมีเฮ็ดแดงนะเจ้าเอ่อ เฮ็ดดานนะเจ้าเฮ็ดน้ำเข้านะเจ้าเฮ็ดน้ำม้อยนะเจ้า แล้วก็เฮ็ดถ่านไฟนะเจ้าเฮ็ดขมิ้นนะเจ้า เป็นห้องว่าวันนี้ว่าแกงรวมนะเจ้าเป็นห้องว่าแกงแกงเครื่องนะเจ้าเนาะแกงเฮ็ดเครื่องนะเจ้าแล้วก็มีอ่าผักน้ำแก้วใส่ให้น้อยนะเจ้า วันนี้เราจะมาแกงใส่ปลาห้านะเจ้าที่คาดมาได้นะเจ้า ที่คาดมาได้เขาแกงเฮ็ดเขาก็ใส่ อ่าผักแคกับผักละ นะเจ้า มาเดี๋ยวมาตำน้ำพริกก่อนนะเจ้า อืมเอ่อ น้ำพริกนะเจ้าก็มีจะไคร้นะเจ้าจะไคร้หั่นแล้วหนึ่งหัวนะเจ้า แล้วก็มี หอมขาวเลยกระเทียมนะเจ้าหนึ่งหัวเจ้า แล้วก็มีพริกพริกแดงนะเจ้าประมาณสิบเม็ดนะเจ้า แล้วก็เขาจะแกงใส่ปลาห้า นะเจ้าอ้าวเดี๋ยวมาตำน้ำพริกกันเลยเจ้า เกลือบ่ต้องใส่นักนะเจ้าเพราะเขาจะใส่ปลาห้านะเจ้าไปจ้อนกาแฟน้อยเดียวนะเจ้า แล้วก็ ใส่จะไคร้นะเจ้า ใส่หอมนะเจ้า อ่าแล้วก็ตำ อ่า แล้วก็เอาพริกเข้าใส่นะเจ้า ใส่เลย เราตำน้ำพริกเข้ากันแล้วนะเจ้าพริกเดือดแล้วเราก็เอาไปใส่ในหม้อเลยนะเจ้า อ่า แล้วก็ ใส่ผงชูรสนะเจ้า ไปจ้อนกาแฟนะเจ้านิดหน่อย นะเจ้า แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ใส่ กะปิเจ้า กะปิไปจ้อนกาแฟนะเจ้า ละเอียดแล้วเจ้าเดี๋ยวเราใส่หม้อเลยเจ้า อ้าวอันน้ำพริกใส่หม้อเลยเจ้านี่หม้อเดือดแล้วเจ้าเขาก็เอาพริกพริกเข้าใส่ก่อนนะเจ้า แล้วก็ เจ้า นี่ ใส่เลยเจ้า เจ้า นี่แล้วก็เอา ปลาห้านะเจ้าปลาห้าเข้าใส่เลย แล้วก็ ปิดฝาไว้นะเจ้า เนาะรอให้มันสุกประมาณ อ่าสามสิบนาทีนะเจ้า นะเจ้าเฮ็ดสุกแล้วเจ้า อ่าสุกแล้ว สุกแล้วเราจะใส่ นี่เจ้า นี่ก็ นี่ผักแข นะเจ้า แล้วก็ผักละ เจ้า แค่ผักละ นี่นะเจ้า โอ้หอมขนาดเลยนะเจ้า นี่ นี่ เจ้า นี่ เนี่ยเจ้า อ้าว ปิดเลยเจ้าเดี๋ยวปิดแก๊สก่อนเนาะเดี๋ยวตักไปกินเนาะ นี่ เจ้า ตักเลย อืม อืมหอมสดเลยเจ้า นี่ นี่ ไป อ่า ตักมาแล้วเจ้า นี่หน้าตาน่ากินนะเจ้ามา กินข้าวแลงด้วยกันเจ้า กินกับข้าวเหนียวเจ้าข้าวเหนียวอุ่นๆนะเจ้า อืม อร่อยมากเลยเจ้า นี่ต้องต้องจิ้มอันนี้ นี่เฮ็ดดานเจ้า อืม อืม น้ำเจ้า อืม สุดยอด เจ้า ถ้า อ่าพ่อแม่พี่น้องนะเจ้า วันนี้แกงแกงเห็ดเครื่องนะเจ้าเนาะแกงเห็ดดินเห็ดเครื่อง สูนกันอืมอร่อยมากเลยนะเจ้า วันนี้นะเจ้าถ้าพ่อแม่พี่น้องชอบคลิปนี้นะเจ้าอย่าลืมนะเจ้า กดไลค์กดแชร์นะเจ้ากดติดตามและกดกระดิ่งนะเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้านะเจ้าทำคลิปใหม่ๆนะเจ้าต่อๆไปนะเจ้าวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆทุกๆคนแล้วก็ทุก พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะเจ้าแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะเจ้าเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็ ฝากไว้ที่อีกก่อนนะเจ้า ก็ คลิปนี้ขอฝากไว้ที่อีกก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า